ไม่เห็นไม่เห็น
หนูหามกลับไปไม่ได้เลย
เมื่อกี้หนูทันไหมลูก ไม่ทันเหมือนกัน
ถ่ายวิดีโอทัน
เราได้เดินทางมาถึงอุ้มผางเมื่อคืนนี้นะคะ ได้เช็คอินที่เสียงซึงรีสอร์ทนะคะ อุ้มผาง เดินทางจากอำเภอแม่สอดก็ 100 กิโลเป็นเขาล้วนๆนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วก็จัดทริปที่นี่ก็ประมาณค่าหัวต่อคนก็ คนละ 2,800 นะคะ ก็จะมีบริการล่องแพแล้วก็ที่พักอาหาร 2 คืน แล้วก็จุดที่สำคัญของการท่องเที่ยวในครั้งนี้ก็คือ น้ำตกทีลอซูนะคะ อยู่ในอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ลูกโกโก้สวย
แน่นะ เออเออโอเคโอเค ผมถามเพื่อนได้นะครับอย่างเขาออกแนวเก่าๆเนาะ
อ๋อ
ถาม เพราะเพื่อนผมมีช้างไงครับ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่อ่ะ
มีครับมี
โอ้โห
พี่สาวผมก็มีช้าง
อ้าว
อยู่ท่าสองยาง
ช้างนี่ตัวเป็นล้านนะ
ใช่ครับ
เรานั่งรถจากรีสอร์ทมาประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็จะถึงท่าน้ำที่เราจะ ล่องแพเรือยางกันละ อันนี้เป็นบรรยากาศภาพรวมที่ท่าน้ำ
เอาแต่เลยก็มาให้คุณถ่าย เบาๆครับ3 ชั่วโมงครึ่งวันครับล่องแพ
3 ชั่วโมงครึ่งวันแล้ว
ครับ
ถ้าคิดระยะทางนะกี่กิโลคะ
ก็ไก่อยู่ประมาณ12-13ครับอยู่ประมาณ
โอ้โห
เพราะว่าเรือทำความไวไม่ได้อย่างรถค่อยๆไปครับ
12-13 กิโล อ๋อ12-13 กิโล
ครับ
3 ชั่วโมง
เพราะว่า เราก็จะใช้เวลาถ่ายรูปบ้างแวะนู่นแวะนี่บ้าง
อ๋อแวะแวะเรื่อยๆใช่ไหม
น้ำตกสายลุง
เหรออ๋อ
แล้วครับเดี๋ยวพาจับปลาธรรมชาตินิดหน่อยนะครับ
ว้าว
ไม่ต้องจับนะครับถ้าจับได้ปล่อยได้คนหลังเจ็บเลยละครับ
เว้
ก็แค่บางตั้งการแบบตั้งมือแล้วก็พอแล้ว
ย เอ้ยครับตั้งการ์ด
โอ้ น่ากลัวเลย
<laughs>
ตกใจโดด
ของเรายังไม่ได้ใส่เสียงแบบลำนั้นไง
อันนี้ล่องเบาๆครับชมธรรมชาติระดับหนึ่ง
ใช่
ระดับน้ำนั้นระดับน้ำแรงถึงระดับห้า เราล่องระดับหนึ่งไปเรื่อยๆวันนี้
น้ำแรง
เพราะช่วงนี้น้ำน้อยลงน้ำใสขึ้น
อ๋อ น้ำใส มันหมดฝนแล้วเนาะ
หมดฝนแล้วครับ
ก็จะมีความใสแล้ว
เพราะว่าวันนี้น้ำตกจะสวยที่สุดแล้วครับน้ำตกใสแล้ว
จริงอ่ะ
ครับ
อ่ะถามอีกคำหนึ่งถามอีกคำหนึ่ง
ครับ
มีตัวทากไหมคะ
ไม่มีครับ
เออรอดไป เออหนูกลัวที่สุด
มีแต่ยุงลาย
อ๋อยุงลายไม่กลัว
ครับ
ไม่เป็นไรบริจาคเลือดแหมเสียดายทำไม
อืมเราต้องบริจาคโลหิต ช่วยชีวิตยุงลาย
ช่วยทากที่
เขาบอกว่า7 วันยุงลายตายผมไม่เห็นมันตายแรกๆทุกที
<laughs>
นะ
มันแบบมีเจนหนึ่งเจนสองเจนสามไง นี่มารวมกัน
เอาละครับอันนี้
อ่า มารวมกัน
ลำน้ำสองสายมารวมกัน
มารวมกันที่แม่น้ำอะไรแม่น้ำ
แม่กลอง
แม่กลอง
แม่กลองไงฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าต้นน้ำ
อ๋อนี่
แควน้อยแควใหญ่
แม่กลองต้นน้ำ
อ้าวแม่กลอง
ต้นน้ำแม่กลองเลย
ก็บ้านหนูอยู่แม่กลองนะ
ต้นน้ำแม่กลอง
ครับนี่แหละครับลงไปครับสมุทรสาครเนี่ยลงไปเนี่ยครับ
อ๋อ
อ้าวจริงอ่ะนี่คือต้นน้ำแม่กลองเหรอ
นี่จะลงไปกาญจนบุรีก่อนตรงนี้ติดกาญจนบุรี
อ๋อ
การอยู่ข้างล่างนี้
เหรอ อ๋อ
การข้างล่าง
นี่คือต้นของลำน้ำแม่กลองนะคะ
และอีกสายหนึ่งที่มาจากรีสอร์ทเรานั่นคือลำห้วยอุ้มผาง
มันไม่มี
อืม
แต่เส้นนั้นนะครับลำน้ำที่มาจากรีสอร์ทนะครับมาจากคลองลานกำแพง
อ๋อคลองลานกำแพงเพชรใช่ไหมคนละลำน้ำกับอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันมาจบกันตรงนี้
จริง จริง
ครับ
อืมอืม
โอ้
อืม พี่เหนื่อยก็พักได้นะคะ มีคนพายคนเดียวเหรอ
สองคนเนี่ยพัดท้ายพัดหัว
อ๋อเหรอ
แทบไม่ต้องพายอะพัดอย่างเดียว
อืม
ใช่ ขากลับนั่งรถยาวอย่างเดียวถึงที่พักเลย
ถึงก็ไป
ชั่วโมงครึ่งนะ
ที่นี่ตอนน้ำท่วมน้ำสูงน้ำป่ามาก็เยอะ
อาบล้างตัวกันเรียบร้อย
อืมแต่น้ำป่ามา
เยอะเยอะนะครับระดับน้ำที่เคยท่วมไว้ครับ
โอ้
กิ่งไม้ติดรากไม้ติด
อันนี้นะโอ้โห
ระดับน้ำท่วมไว้
ข้างบนนะนะ
ครับ
โอ้
ดูตรงนี้ไม่ใช่แล้วผมไปยอดไม้
โอ้ นี่เขาเอากล้วยไม้ขึ้นไป เอาไอ้เฟิร์นขึ้นไปแขวนเหรอเนี่ย
ขึ้นเองครับ เป็นธรรมชาติของเขา
เหรอ
ครับ
เหมือนคนขึ้นไปแขวนไงงั้นเลยนะ
แล้วสียัง
<laughs> โอ้หนาวด้วย
ปี64หนาว
วันนี้เราจะผ่านน้ำตกทีลอจอ
อันนี้คือแม่น้ำอะไรคะเนี่ย
แม่กลอง
แม่กลองไง
น้ำแม่กลอง
ต้นน้ำแม่กลอง
ทานได้นะครับแม่กลองให้แล้วนะครับ
อ๋อ
ไปดื่มได้เลย
กรองไว้แล้วแต่มันก็ไม่กล้ากินอยู่ดีแหละ
ลองไว้แล้ว แม่กลองให้
ขุ่นคลักเลยอ่ะ
มันเป็นลงแม่น้ำอะไรแควน้อยเหรอแควน้อยหรือแควใหญ่
แควน้อย
แควอะไร
ว้าว อ้าวนั้นเรือเป็นไรอ่ะ
มันอาจจะแยกจากพวกไง
มันต้องไปลงแคว น่าจะเป็นแควใหญ่แควน้อยน่าจะมาจากทางเขาแหลม
แล้วก็มีหมู่บ้านคนด้วยเนาะ
บางเรื่อยๆลงไปแข่งข้างล่างมีก่อนแล้วครับ
ที่แน่ไปเมืองกาญเลยเนาะ งั้นเราก็ไม่ต้องกลับเราก็ล่องไปเมืองกาญเลยจบเลย
ไม่ได้แล้วครับเป็นเดือนๆก็ยังไม่ถึงแล้วครับ
เอาจริง
มีคนเคยไปสำรวจแล้วครับ
<laughs> เหรอ
เขาจะเปิดเส้นทางท่องเที่ยวไปถึงกาญเลยครับ ไปไม่ได้ครับไปติดถ้ำน้ำมุดอยู่
อ๋อ ไปติดเลยนะคะ
ถ้ำน้ำมุดครับ
ถ้ำ
ถ้ำน้ำมุด
น้ำมุดไปในถ้ำทั้งลำน้ำเลย
ถ้ำน้ำมุด
โอ
อ๋อแต่ตรงนั้นไม่ได้มีไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหม
้
ไม่ได้เป็นครับเขาไปศึกษาไปดูทาง
โอ้คน
เขาอ๋อเขาไปศึกษาดู
โอ้คน น่าสิคนก็ยังไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ พูดถึงถ้าทำดีๆเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็
ลงไปข้างล่างมีแก่งเยอะแยะแล้วครับน้ำตกทีโรเลตรงนั้นรออยู่มีแก่งระดับ5รออยู่ตรงนั้น
อ๋อ
คนพายต้องเก่งๆ
เหรอนี่แสดงว่าเซียนแล้วเนี่ยถึงขั้น
พายอย่างน้อยลำหนึ่งต้อง4 คนขึ้น
เหรอคะโอ้
โอ้
2 คนเอาไม่อยู่
โห
ต้องเพิ่มแรงม้า
โอ้โห
เพราะน้ำลงไปข้างล่างน้ำจะใหญ่เยอะกว่านี้หลายเท่าเลยก็มีหลากหลายสายเยอะมันลง
เหรอ
อืม
อ๋อ
ป่าเหมือนเมืองกาญ
เนาะ
ป่าหินปูน เขา
เป็นเขาหินปูน
ครับ ที่นี่ส่วนใหญ่ก็หน้าผาหินปูนเยอะครับ
ที่นี่เป็นเขาหินปูน ใช่
เนี่ยร่องรอยน้ำ
ก็มีหลากหลายสี
โอ้โห
แรง
และหินปูนจะไม่ค่อยแข็งแรงครับคือต้นไม้ขึ้นตามหน้าผาได้เลย
อื
ลองฟังดู
ม สวยเนาะสวยเนาะ
ข้างหน้าครับถ้ำตรงนั้นครับหน้าผาครับ เขาเรียกว่าถ้ำผาโวครับมีชื่อตรงนั้น
ถ้ำผาโว
ใช่ครับ
เออมันโบจริงๆ <laughs> แล้วเคยปีนขึ้นไปไหมคะเนี่ย
ยังไม่เคยเขาได้ฟังแต่เขาบอกมาเขาปีนขึ้นไปครับ
อ๋อ ถ้ำผาโว
ครับ มีคนเขาเคยปีนขึ้นไปดูครับเขาบอกว่ามีเครื่องปั้นดินเผาต่างๆอยู่ข้าง
เออ
อ๋อแสดงว่าเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์โบราณอ่ะเนาะใช่ไหม
ใน เป็นที่อยู่อาศัยของพรรคคอมมิวนิสต์เมื่อก่อนครับ
อ๋อพระคอมมิวนิสต์เหรอ
ครับผม
อ๋อไอเราจินตนาการไปถึงมนุษย์ยุคหินนู่นเลย
ครับ
จินตนาการเลยเกินไป
ที่ใช้หินเป็นขวานนั่นนะคะ
อาจจะเคยอยู่ก็ได้
อ๋อพวกคอมมิวนิสต์
แต่เมื่อก่อนน้ำที่นี่จะเยอะกว่านี้หลายเท่าครับ
เหรอคะ
เยอะกว่านี้เท่าตัวหนึ่ง
อ๋อ
แต่เมื่อก่อนไม่มีเรือยางครับเมื่อก่อนจะใช้ไม้ไผ่ล่อง
อ๋อเหรอฮะ
เมื่อก่อนเรือยางหายากมากครับต้องนำเข้าจากต่างประเทศ
ใช้อะไรล่องนะคะ
แพไม้ไผ่ครับไม้ไผ่เขา
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่บอแพไม้ไผ่
มามัดต่อกันเป็นแพครับ
อ๋อแพไม้ไผ่อ๋อ
ล่องบางทีก็แตกกระจายกันลงน้ำ
แพไม้ไผ่ <laughs> ก็มีสิทธิ์แตก
ดีแล้วทันสมัย
โอ้ โห
จะมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่นี่ครับจะมีรังต่ออยู่หน้าปากถ้ำ
อืม โอ
มีโกล้บที่ติดปากถ้ำเขาเรียกว่ารังต่อ
รังต่อ
ลืมเลยว่าหลังเราก็มีคน
มีรังต่อแล้วอีกถ้ำหนึ่งข้างหน้าครับ มีรังผึ้งอยู่
อ๋อเล็กๆเนี่ยนะ
มีสองถ้ำเล็กๆอยู่ข้างบน
เล็กๆเนี่ยนะเป็นรังผึ้งแล้วไอ้ถ้ำใหญ่เป็นรังต่อ
ใช่ครับ
โอ้ มันไม่ทะเลาะกันเหรอ
ไม่ทะเลาะกันแล้วเขาอยู่นานแล้ว
โอ้โห
เป็นญาติพี่น้องกันไปแล้ว
ขาหน้าผาสวย
โอ้
แสงไม่รู้ตัว แสงหรอ
<laughs>
ชิวๆชิว ชิว
เพราะว่าจะไม่เรียกเชือกผมมันติดเทอร์โบเอง
ชิวนี่มีหลายแบบนะ
อ๋อของเราติดเทอร์โบ
ชิวนี่มีหลายแบบ
<laughs>
หน้าผาที่นี่เป็นสีบ่อยเลยนะครับนี่ถ่ายวิดีโอ้เมื่อวานนักท่องเที่ยวของคนข้างๆเปลี่ยนสีเลย
โอ สวย สวยค่ะ สวย ชิว
จะถ่ายเยอะนะเดี๋ยวแบตเต็ม memory เต็มก็จบเลยนะ
ยังไม่ถึงจุดไฮไลท์เราเลยนะครับ
เออยังไม่ถึงไฮไลท์เลยเก็บไปบ้าง
อืม
อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงจะเจอจุดไฮไลท์เราต้องตก
เออ
เหรอคะ
ที่เราจอด
ชั่วโมงหนึ่ง
และใส่
เป็นน้ำตกใช่ไหมคะ
น้ำตกสายรุ้ง
เป็นน้ำตกมีตลอดทั้งปีแล้ว
เหรอคะ
ที่เราจ่อ
ที่รอจอ
ทีลอจอ
ภาษากะเหรี่ยงพื้นบ้าน
เป็นน้องสาวทีลอซูเงี้ยเหรอ
เป็นหลาน
อ๋อเป็นหลานทีลอซู เออกระทงหลงทาง
ร้านไอ้นี่ไอ้นี่
รังต่อรังต่อข้างบนเริ่มเลย
ไม่มี
รังโคตรต่อ
ถ้าเป็นผึ้งยังโอเคอยู่นะอันนี้เป็นตอ แต่ ขีดหนึ่งก็ได้500-600แล้วขีดเดียวเนี่ย ตัวอ่อน เออเพราะความเสี่ยงมันสูง
ว่าแล้วทำไมพี่เขาถึงผอมนะ เมื่อเช้ากินข้าวมาเยอะป่ะเนี่ย
จะกินอยู่นะครับ
เออน่ะ
เมื่อก่อนนี่ก้านเยอะตอนนี้เหลือแต่ก้าง
ใช้พลังงานเยอะเหลือแต่ก้างแล้วเนี่ย
ต้องเดือนกันยาและตุลาครับจะเห็นพิศวงตานกฮูก
ถ้ามาช่วงเดือน
กันยาและตุลา
กันยาและตุลาจะเห็น
พิศวงตานกฮูก
พิศวงตานกฮูกมันคืออย่าง
มันคือพืชจิ๋วชนิดหนึ่งครับนกฮูก
เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเดือนไหนนะคะ
ตั้งแต่กันยา
กันยาถึงเดือน
ถึงเดือนพฤษภาถึงเดือนเมษา
เมษานะคะถ้าใครจะมาก็คือตั้งแต่เดือนกันยาถึงเดือนเมษาอ๋อ ไม่งั้นน้ำมันก็จะแรงมาก มาไม่ได้ นี่นะฮะ นี่ในท้ายเรือ นี่ในท้ายใครคัด อืม
อย่างนั้นๆเมื่อยเลยละ
อันนี้เขาเรียกว่าผาแหงนนะคะ
เปลี่ยนชื่อได้เลยนะฮะ
ผาเมื่อยผาเมื่อย โอ้โหแหงนจริง ผาแหงน
จริงๆต้องบอกแต่หน้าผาที่นี่มีรังผึ้งอยู่ด้วย
อื
อยู่ตรงที่มีรอยขีดดำๆตรงนู้นกลุ่มหนึ่ง
ม อ๋อเหรอคะเออเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วผึ้ง เออเนี่ยเห็นผึ้งนั่นน่ะอ่ะ อ่า ไหน
ยุ่มยุ่ม
ยุ่มย่อมเข้ามานิดเดียว
อ๋อ อ๋อ
มันจะปล้นเราไหม
<laughs>
เด็กไม่ชิดแล้ว
ลิงที่นี่น่ารักหลบคนตัวฮะ
ฮะ
ลิงที่นี่อายคนครับ
เหรอ
เจอคนนี้หลบ
อ๋อ ดีแล้วล่ะ
จะเข้าถ้ำแล้วนะครับข้างหน้ามีถ้ำอยู่
น้ำเยอะน้ำนองไปเยอะ
ถ้ำผาดอกบัวคว่ำครับ
ถ้ำผาดอกบัวคว่ำ
เปิดครับ น้ำแรงๆก็น่ากลัว
อ๋อ
ถ้าน้ำเยอะกว่านี้
อ๋อมีน้ำหยดด้วยน้ำหยดลงมาเห็นไหมนะ หยดปะแปะปะแปะเลยนะ
ข้างในช่วงกันยาตุลาได้เป็นน้ำตกแห่งใหญ่แล้วตรงนี้
โอ้ เนาะโอ้โห โอ
ข้างหน้าครับเป็น้รูปหินรูปดอกบัวคว่ำครับ
ไหนอะ
ข้างหน้าเราเนี่ยครับ
ไหนดอกบัวคว่ำ
ตรงนี้ครับ
อ๋อนี่ไงดอกบัวคว่ำนี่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 เลยค่ะดอกบัวคว่ำโอ้เยี่ยมเยี่ยม
ถ้าเราจะ
โอ
เข้าไป
้
ไม่เห็นแบบนี้
อืมสวยสวย